ขอนำเสนอกิจกรรมของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ซึ่งปฏิบัติงานเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของสมาชิกวุฒิสภา โดยเฉพาะในวงงานด้านนิติบัญญัติ และการส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และรวมถึงกิจกรรมด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาเครือข่ายในโครงการเสริมสร้างความพร้อมแก่ท้องถิ่น หลักสูตร กระบวนการเสริมสร้างผู้นำนักประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องกรุงธนบอลรูม ชั้น สาม โรงแรมรอยัลริเวอร์ และอาคารรัฐสภากรุงเทพมหานคร นายนิคมไวยรัชพานิช ประธานวุฒิสภา เป็นประธานในพิธีเปิดและปาฐกถาพิเศษ นางนรรัตน์พิมเสน เลขาธิการวุฒิสภาเป็นผู้กล่าวรายงาน นายไมเคิลวินเซอร์ ผู้แทนมูลนิธิคอนราดอเดนาวประจำประเทศไทย กล่าวทักทายผู้เข้าร่วมสัมมนา พร้อมทั้งมีสมาชิกวุฒิสภาและผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภามาร่วมในงานสัมมนาครั้งนี้ด้วย การสัมมนาดังกล่าวได้มีการบรรยายในหัวข้อต่างๆ คือ หนึ่ง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง กฎหมายใกล้ตัว สาม ศิลปะการพูดในที่ชุมชนสำหรับผู้นำนักประชาธิปไตย สี่ บุคลิกภาพของผู้นำสร้างได้อย่างไร และมีการศึกษาดูงานในสถานที่ต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ศึกษาเส้นทางประวัติศาสตร์การปกครองของไทย สอง ศึกษาดูงานที่หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตบางกรวย พระที่นั่งวิมานเมฆ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ และมีโอกาสเข้ารับเกียรติบัตรและร่วมพิธีปิดการสัมมนาในห้องประชุมรัฐสภา ซึ่งนับเป็นการเปิดโอกาสให้กลุ่มเป้าหมายได้มีโอกาสสัมผัสกับสถานที่ประชุมรัฐสภา อันเป็นประสบการณ์ตรงที่หาโอกาสได้ยาก โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาเครือข่ายในโครงการเสริมสร้างความพร้อมแก่ท้องถิ่น หลักสูตรกระบวนการเสริมสร้างผู้นำนักประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้แก่ผู้เข้าร่วมอบรม เพิ่มพูนความรู้พื้นฐานที่ต้องใช้ในการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมทางการเมือง เพื่อสร้างเครือข่ายการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยได้อย่างมีประสิทธิผล และเพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนามีความเชื่อมั่นศรัทธาในการปฏิบัติหน้าที่ของวุฒิสภา